เริ่มต้นไลฟ์สดผ่านระบบ JST ทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบ หนึ่ง. เข้าไปที่หน้าระบบของ JST ERP สอง. เลือกเมนูไลฟ์สด เลือกร้านค้าที่ต้องการไลฟ์สด สาม. เลือกสินค้าที่ต้องการขายในไลฟ์สด ในหน้านี้สามารถแก้ไขจำนวนสินค้า ราคา รวมไปถึงคีย์เวิร์ดสินค้าที่ต้องการไลฟ์สดได้ สี่. สามารถเลือกสินค้าในสต็อก หรือสินค้าที่อยากเพิ่มชั่วคราว สามารถแก้ไขจำนวนหรือราคาทั้งก่อนและระหว่างไลฟ์สดได้ ห้า. พอตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ให้เริ่มไลฟ์สดจาก Facebook ได้เลย หก. กดเชื่อมต่อไลฟ์สดในหน้าระบบ จากนั้นระบบจะทำการดูด CF ให้ทันที เจ็ด. ระบบจะส่งลิงก์คำสั่งซื้ออัตโนมัติ ให้ลูกค้าทำการชำระเงิน แปด. เมื่อไลฟ์สดจบแล้วให้กดปุ่มหยุดการไลฟ์สดที่หน้าระบบได้เลย เก้า. ร้านค้าสามารถดูรายการคำสั่งซื้อย้อนหลัง ผ่านแดชบอร์ดของระบบได้ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อย ไลฟ์สดง่ายๆ ผ่านระบบ JST ERP.